เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2559 PEA กาญจนบุรี รับการตรวจประเมินศูนย์ราชการสะดวก GECC จากคณะอนุกรรมการสำนักนายกรัฐมนตรี นำโดยนายจิรชัย มูลทองโร่ย รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี GECC หรือศูนย์ราชการสะดวก เป็นหน่วยงานที่ให้คำแนะนำแก่ประชาชน ให้บริการที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการกับหน่วยงานของรัฐ ด้วยความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย คณะผู้ตรวจประเมินศูนย์ราชการสะดวก GECC เดินทางมาถึง PEA กาญจนบุรี โดยการต้อนรับของนายสุระบัวโต ผู้เชี่ยวชาญระดับ 12 ประจำสำนักรองผู้ว่าการการไฟฟ้าภาค 3 รักษาการแทนผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรี นายชาติชายภูมิรินทร์ ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนธุรกิจภาค 3 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และพนักงาน PEA กาญจนบุรี ณ PEA Coffee Shop จากนั้นรับชมการแสดง KYT Motto เพื่อเป็นการกระตุ้นย้ำเตือนปลูกจิตสำนึกให้คำนึงถึงความปลอดภัยในการทำงาน หลังจากจบการแสดง คณะผู้ตรวจประเมินได้เดินชมบูธนิทรรศการจำลองการออกหน่วยคลินิกมหาดไทยเคลื่อนที่ ร่วมกับจังหวัดเป็นประจำทุกเดือน ภายในบูธนิทรรศการจะมีบริการรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า บริการรับแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้อง และบริการรับแจ้งข้อร้องเรียน จากนั้นเยี่ยมชม PEA OTOP ศูนย์แสดงสินค้าพื้นเมือง เพื่อช่วยส่งเสริมและยกระดับความเป็นอยู่ของชุมชน เป็นการส่งเสริมอาชีพและภูมิปัญญาท้องถิ่น เยี่ยมชมศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของ PEA กาญจนบุรี ซึ่งให้บริการข้อมูลแก่ภาคประชาชน สามารถสืบค้นข้อมูลและเข้าตรวจสอบได้อย่างเท่าเทียม ตามระเบียบการจัดซื้อ จัดจ้าง จัดหาพัสดุ และอื่น ๆ ที่ชัดเจน และเยี่ยมชมการทำงานจริงในส่วนของ Front Office งานบริการด้านรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า ให้แก่ประชาชนที่มาขอรับบริการณเวลานั้น ด้วย One Touch Service ซึ่งตรงกับสโลแกนที่ว่า บริการด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย นายสุระบัวโต ผู้เชี่ยวชาญระดับ 12 ประจำสำนักรองผู้ว่าการการไฟฟ้าภาค 3 รักษาการแทนผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรี มอบของที่ระลึก แด่นายจิรชัย มูลทองโล่ย รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ภาพบรรยากาศการรับการตรวจประเมินศูนย์ราชการสะดวก GECC ณ ห้องประชุมชั้น 4 PEA กาญจนบุรี โดยมีนายจิรชัย มูลทองโร่ย รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานคณะอนุกรรมการและคณะ พร้อมด้วยพนักงานที่เกี่ยวข้องในส่วนของการให้บริการ ร่วมตอบข้อประเด็นซักถาม หลังจากนั้น เยี่ยมชม PEA Mobile Shop ซึ่งเป็นอีกช่องทางที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในช่วงต้นเดือนและสิ้นเดือน อีกทั้งยังออกให้บริการตามชุมชนต่างๆ ในเวลา 8:30 น. ถึง 15 นาฬิกา และเยี่ยมชมการบริการในส่วนของ Back Office บริการหลังการขาย งานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง และปิดท้ายด้วยการสัมภาษณ์นายจิรชัย มูลทองโร่ย รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี จากประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี PEA กาญจนบุรี ได้รับการชื่นชมจากคณะผู้ตรวจประเมินเป็นอย่างมาก และเราพร้อมเข้าสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก GECC ด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย